เป็นเนื้อย่างตัวตึงของย่านทองหล่อเอกมัยนะ คือสั่งเนื้อที่ดีที่สุดของร้านวันหนึ่งมี6จาน ย่างมากดูสิคารุบินะที่ทุกคนมาที่นี่ก็มีวันละ6จานก็มาเช้าๆกันนะจ๊ะ
ไปกินมา
มากไม่น่าสมว่าได้ A5
เหมือนจะบิน
ไม่ได้กินเนื้อดีๆอย่างนี้มาสักพักแล้วว่า
จะหมดแล้วเนี่ย
มึงลองเอาเลมอนบีบลงเนื้อดิ แน่ แน่ตึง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 เราชอบที่สุดก็คือการบีบเลมอนลงไปกินบนเนื้อเปิดโลกเรามากวิธีการกินเนื้อแบบนี้
มันหยด ไม่สุดก็ได้
เนื้อมันเกินไปจริงๆอ่ะร้านเนี้ย สวัสดีอีกครั้งนะครับและนี่คือด้านในของร้านซูมิเตนะก็คือ
โอเค
เป็นเนื้อย่างตัวตึงของย่านทองหล่อเอกมัยนะจ๊ะจะบอกว่าร้านเนี้ยเลือกมาดีมากเลยคือ จิ้มเอาใช่ไหมเมื่อกี้
ดูรีวิว
อ๋อดูรีวิวเหรอ
4.5 เลยนะ
ก็คือ มากันแถวนี้แล้วก็คือไม่รู้จะกินอะไรในหัวมีแต่คำว่าเนื้อย่าง นะเพื่อนโจก็เลยเลือกมาซูมิเตนะครับซูมิตี ซูมิตีว่ะ ซูมิเต
ร้านอาหารอินเดียแล้ว
ยากินิคุ
ซูมิตี
ซูมิตี ร้านอาหารอินเดียจริงๆวันนี้เรามากินนี่ไก่ โจสั่งเนื้ออะไรบ้างนะ
ไพรเวทดีเนาะ
ร้านนี้ private มากทุกอันมีคอก
ไม่เห็นหน้ากันเลย
ไม่มีทางถ้ามากินกับกิ๊กแล้วแฟนเดินไปอีกโต๊ะก็ไม่รู้จริงๆรู้หรอตะกี้สั่งเนื้ออะไรไปบ้าง
รู้แล้ว เขาบอกว่า เป็น เนื้อที่ดีที่สุดของร้านวันหนึ่งจะมีแค่6จาน
แรงมาก
บอกแบบเนี้ย
หรอ
อ่าที่เหลือ6หมด ฮะ
สั่งเนื้อที่ดีที่สุดของร้านวันหนึ่งมี6จานพอจานที่เหลือทำ6หมดเงี้ยหรอ ได้หรอเออได้ว่ะโอเคเดี๋ยวรอเนื้อมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วก็สั่งข้าวผัด
เป็นส่วนซี่โครง
หน้าเนื้อไปด้วย
เขาบอกเป็นซี่โครง
ซี่โครง
แล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นส่วนที่มาจากท้อง
ส่วนหนึ่งก็คือเราสั่ง2แบบ จานหนึ่งคือมาจากซี่โครงที่เป็นส่วนที่ดีที่สุด
ใช่ซี่โครงที่เขาเอาไว้ทำจมูก
ดีที่สุด ไม่ใช่อันนั้นมันซี่โครงมันเป็นกระดูกอย่าพูดอยากทำอยู่แต่แพงอ่ะสปอนมีไหม และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเนื้อจากส่วนท้อง ก็
เขาก็เขียนไว้ดีที่สุดอีกแล้ว
จะติดมันก็คือดีที่สุดทุกส่วนร้านนี้คือเขาคัดมาแล้ว
เออ
ว่าดี
อันไม่ดีไม่รู้ไปไว้ไหน
ไม่รู้แหละแต่เดี๋ยวรอเนื้อมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ไปทำพิธีรับมอบสายสะพายนางงามก่อน เร็วๆโจ้ต้องมึงต้องไปคนมอบสายสะพายนางงามกูเป็นมิส MUT เสนาเฟส นี่ทุกคนอันนี้คือ complimentary จากทางร้านลิ้นวัวตุ๋นนะจ๊ะ เขาเอาอะไรมา ร้อนเลยเดี๋ยวเรามาชิมลิ้นวัวตุ๋นกันดีกว่า
แต่ดิวว่าดิวจะกินน้ำจิ้มเยอะโอ้ชิต
ทำไมถึงไม่กินอ๋อปกติกินกับเกลือพริกไทยอย่างเดียว อุ้ยทำไมแบบดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะไม่ไทยเลย
กินขี้โต
มาชิมลิ้นวัวตุ๋นกันดีกว่า
ขอบคุณนะขอโทษนะครับ
มึง
อะไร
นุ่มมากแบบเอาลิ้นดุน
จริงอ่ะ
เหมือนกินเนื้อเปื่อยมันไม่เหมือนกิน ลิ้นเลยอ่ะ
แต่ลิ้นมันนุ่มมากเลยแบบ
เนี่ยเอาลิ้นดันๆไปที่เพดานออกมาแบบ
ลองสิ จะดีอยู่เนี่ย
เนี่ยลองดูดิ อร่อยมาก
ดี
อันนี้คืออะไร ต้องเป็นเครื่องปรุงแบบไทยๆแน่เลย พริกกระเทียมนะหนึ่ง
ส่วนท้อง
มืออันนี้คือได้ A5 นะชิ้นเนี้ย
ส่วนท้องที่หายากที่สุดแล้วก็ยากขึ้นไปอีก
ยากมากดูสิ คนได้แล้วแหละเราว่าเรากินแบบมีเดียมแรดีกว่าเดี๋ยวเราจะกิน ชิ้นที่เป็นแบบ A5 the best ของที่นี่คำแรกเท่านั้น เนื้ออะไรนะเนื้อท้องซี่โครง
คารูบิ
คารุบิ คารุบินะที่ทุกคนมาที่นี่ก็มีวันละ6จานก็มาเช้าๆกันนะจ๊ะ
เขาบอกว่าคารูบิมีแค่10%ของวัว และอันนี้ก็เป็นส่วนที่หายากเข้าไปอีก
มึงอันเนี้ยได้แล้ว
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
นี่ทุกคน เนื้อส่วนท้องคือมัน the best แล้วน้ำจิ้มอันเนี้ยคือน้ำจิ้มที่แบบคล้ายๆน้ำจิ้มพริกไทยดำอ่ะมันมีความแบบเผ็ดพริกไทยดำเปรี้ยวๆอร่อยมาก
กินไปกินมาเหมือนกินมันหมูปิ้งอ่ะที่มันเคี้ยวออก
คือเนื้อท้องอะมันเยอะมากมันแทรกเยอะมากไม่น่าสมว่าได้ A5 อร่อย แล้วกินกับผัก
บวะ
อร่อยมากจริงอ่ะ
เหมือนจะบิน
ไม่ได้กินเนื้อดีๆอย่างนี้มาสักพักแล้วอ่ะ จะร้องไห้
ร้องเลยเข้าใจ
แถวนี้รถติดอยู่แล้วว่ามันอยู่ JF อะอันนี้คืออยู่ติดกับ J Avenue นะทองหล่อ แต่ข้าวมันเนื้อคือแบบ มึงข้าวมันเนื้อคือที่ ขอบคุณครับ
ดีมาก อยากจะลอยล่องลอย
ยั่วๆ
ผมว่าควรจะสั่งเนื้ออีกสักอัน เนาะ
เอาไหน
เอาอื่นเลย
เออมึงเลือกเลยมึงเลือกเลย
อันนี้คือเป็นแล้ว
สั่งเนื้อเพิ่มจ้า <laughs> ไม่ได้หรอนี่เดี๋ยวเราจะกินแบบบีบมะนาวเลมอนลงไป
เราคิดว่าไม่น่าอิ่มนะ จะหมดแล้วเนี่ย
มึง ลองเอาเลมอนบีบลงเนื้อดิ
อ๋อเออ
มันไปดึงความหวานของเนื้อขึ้นมามึง
ยิงดิโอ้โหเดี๋ยว กินได้เหรอ
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวผักกินไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
ดูดิ
เออ ไม่กินก็ได้ผักอ่ะ สั่งมาและจ้ะเนื้อที่ดีที่สุดอีกแล้วมี 6 จานต่อวันอีกแล้วอ่ะ
เออ กูไปสั่งที่ไม่ดีมั้ง
เป็นอะไรบ้างอ่ะเป็นอะไรมาต้องสั่งเนื้อปกติบ้างได้ป่ะ
อันที่ไม่ดีอยู่ไหน อยู่ร้านแม่กูเอาไปปิ้ง
<laughs> อุ้ยแต่ชอบอันนี้เอ้ยชอบอันนี้
แต่กินอันนี้ก็เลี่ยนนะกินเยอะๆเลี่ยน
อืม ไม่จิ้มไง
อืม
เตียว อันนี้คือแบบมัน จานเดียวอยู่ อร่อยมากๆนะทุกคน คือเรากินกันจนลืมเครื่องเคียง อันนี้คือ
มึงไม่กินผักเลยได้วยซ้
กูกินผักกูเป็นคนสั่งนะเศษผักเนี่ยถ้ากูไม่สั่งไม่มีอะไรตัดเลยนะ อุ้ยแปลกอ่ะเป็นต้นหอมซอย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  แล้วไปคลุกกับแบบ
ำอร่อย
อูมามิ เหม็นปากแน่ๆเลย
ดินเนอร์แบบ มีอะไรต่อไม่ได้
แน่ แน่อร่อยมากๆ แต่เป็นการเปิดโลกมากๆเลยนะกับการกินเนื้อกับบีบเลมอนแล้วมันอร่อยอ่ะ
เออ
แต่เลมอนเขาฝานนะ
ก็เนี่ยถ้ากินคนเดียวอ่ะต้องบีบในชิ้นที่สามละ
ใช่
ว่ามันเลี่ยน
จึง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 
แต่อีกอันนึง เป็นแห้งหนักมากเลยเนาะ
ใช่ ต้องจีแบบแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดู จึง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 น้ำจิ้ม
มันหยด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  อ๋อ
เนื้อดีๆของวันนี้นะจ๊ะ
เพราะส่วนใหญ่นะเฉลี่ย รีวิวที่จะได้อะจะได้อยู่ประมาณแบบ 4.1 4.2เนี่ย 4.5
ใน Google Map ได้รีวิว 4.5 เลยเหรอรีวิวเยอะนะสูงนะ
Google ใช่ Google Map อะจริงๆเฉลี่ยประมาณ4เอง คนใน Google Map อะเรื่องมาก
เหรอ
โอ้เป็นรีวิวที่โหดนะกูว่าตั้งแต่ดูรีวิวมากูเลยชอบดูในนี้
มาแล้วทุกคนนี่คือเนื้อ ส่วนสันในที่มันน้อยวันหนึ่งมีแค่6จาน เพราะที่เหลือเขาทำ6เลยเพราะว่ามันน้อยเขาเลยให้เป็นมันเนื้อมานะคะมาทาที่ตะแกรงอย่างนี้
มีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหม ฮะ เอฟเฟกต์เลยเอฟเฟกต์
จะ ลงเนื้อนะจ๊ะ
ลายสวยมาก
ฉันมีกล้องสองด้วย production ฉันเยอะ โอ้ยมึงเขาให้วาซาบิมาด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเราไม่ลองกินเนื้อกับวาซาบิเนี่ยเขาให้วาซาบิอ้าวเหรอเป็นไง
กินแล้วเมื่อกี้ วาซาบิที่นี่ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ
แสดงว่าเป็นวาซาบิสดถ้าวาซาบิไม่สดอ่ะที่แบบเป็นพวกผงผงแล้วเอามาตีตีตีอ่ะ อันนั้นน่ะก็คือจะแรง
อ้าวเหรอ
อร่อยปะ
โอ้ย
เดี๋ยวกินเนื้อเปล่าๆมานี่คือเนื้อที่เขาว่าดีที่สุดอีกแล้วที่มีวันละ6 จาน
แต่อันแรกคือดีที่สุดจริงๆนะ
อันแรกคือมันละลายในปากไงอันนั้นคือใช่หายากส่วนนั้นคือหายากแต่อันนี้คือเนื้อส่วนที่ไม่ติดมันเยอะ
มันหายากที่สุด
มึงอันนี้ก็ยังนุ่มอ่ะ
นุ่มมาก
แทบไม่ต้องกัดเลยอ่ะ อุ้ย
ขนาดไม่สุกนะเนี่ย
มึงชิ้นของกูไม่เห็นเย็นเลย
ทำไมกูเย็นอ่ะ
มึงเหมือนกินเนื้อตุ๋นแต่มันไม่ใช่เนื้อตุ๋นนะ เก็ตปะ
เอ๊ะ
สมควรแล้วแหละที่แบบ8ชิ้น 2,500 สมควรมากเดี๋ยวกินกับเนื้อไอ้กินกับน้ำจิ้มหน่อย ทานแล้วนะครับ
บอกว่าไง ขนาดมันหนาขนาดนี้นะ เนอะ อันนี้เดี๋ยวเราลองแบบว่าไหม้ขึ้นอีก
อุ้ยมึง เนี่ยต้องประมาณเนี้ยให้มันได้แบบมีความเนื้อบ้างไม่ใช่ละลายหายไปเหมือนอีจานแรกอ่ะ
ได้กินบ้างเนาะ
ฉันชอบจานนี้ เอาอีกเดี๋ยวอันนี้เราจะลอง บีบกับเลมอน เปิดโลกมากการกินเนื้อกับ การบีบเลมอนลงไป
สุกก็ดี ไม่สุกก็ได้ แต่เหมือนไม่สุกจะดีกว่า แบบ น้อยกว่านี้
ไม่ถ้าเหมือนชิ้นตะเกียมันจะมีความหวานของเนื้อมากกว่าแต่อันนี้มันจะสุก ข้างในก็จะสุกไปด้วย มึง
ไม่ได้กลิ่นเนื้อเลย
ถ้าไม่ต้องกัดเลยอ่ะ
ไม่แบบไม่ได้กลิ่นเหม็นของคาวเลย
เออมันไม่สาบเนื้อ แล้วฉันจะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวบ้านได้ยังไงอ่ะ
ได้
ได้แหละ
กินทุกวันไม่ว่าไม่ได้
8 ชิ้น 2,500ไม่ไหว
มึง ต้องถามว่าจะกินทุกวันอย่างนี้ได้ไงอ่ะมากกว่า
อ๋อ ฉันต้องทำอะไรอ่ะเพื่อให้ได้กินอย่างนี้ทุกวันอย่างเงี้ยหรอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ขอแบบหยิ่งใส่ก่อนเพราะว่าวันเนี้ยเนื้อมันดี เหมือนได้ถือกระเป๋าเบอร์กินนะแก
ไม่ไปด้านนี้ยังอร่อย กินไปกำลังคิดอยู่ว่า ทำอะไรเพิ่มดีได้กินทุกวัน หางานทำอะไรเพิ่มดี
มึง
ฮะ
มันเกินไปอ่ะ เนื้อมันเกินไปจริงๆอ่ะร้านเนี้ย
บอกว่าลืมตามาต้องเห็นนะ ว่าแช่อยู่ในตู้เย็น ลืมตามาต้องเห็น ขอใช้ชีวิตแบบนี้
เหรอ แต่กูเห็นว่าคนรวยอ่ะ เลิกกินเนื้อกันหมดแล้วนะ
รักโลกไง
ต้องรักมาก
รู้สึกกินผิดไปดีมั้ง
ไม่เราก็ไปรักในเวอื่นเช่นแบบลดการใช้ของ
ขาดสารอาหารไงไม่รู้
reuse การใช้ของอะไรอย่างงี้ได้แต่เนื้อเราห้ามหยุดกินนะ กินข้าวหมดแล้ว ฉันรู้สึกว่าอ้วนมาก นี่ทุกคนแต่เราอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะมีน้ำจิ้มอะไรให้เรา เราชอบที่สุดก็คือการบีบเลมอนลงไปกินบนเนื้อ เปิดโลกเรามากวิธีการกินเนื้อแบบนี้ แค่เลมอนจบไม่ต้องจิ้ม อยากเอาอีเนื้อนี้ไปผัดกะเพราลองดูจังเลยมึง ฮัลโหลทุกคนเรากินเนื้อที่ร้าน Sumi Tei Yakiniku เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาใน J App มาหาของหวานล้างคาวปากเนื้อเนาะแต่ไม่อยากล้างเลยเนื้อเมื่อกี้มันดีมาก แต่ก็ต้องกินแหละของหวานนะไม่กินไม่ได้มันจะไม่ครบสูตรของช่องเรา <laughs> ทำไมเหรอ
คือแบบว่านึกสคริปต์เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
นั่งคิดแบบถ้าเป็นครีเอทีฟรายการนี้ยังไงก็นึกไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากล้างของคาวจากปากเลยอะอย่างเงี้ยว่าอ๋อกินของหวานล้างของคาวแต่ไม่อยากล้างเลยอย่างเงี้ย คิดไม่ได้นะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่เคยมี feel นี้ไง
มันดู above หรอ
beyond มาก
beyond นะเนี่ยโอปองแปงยังอยู่คือเราอ่ะ เมื่อก่อนนะมาใช้ชีวิตแถวเจ มาแบบแรดๆอ่ะก็คือแบบอยากอัปเกรดตัวเองก็มาอยู่แถวนี้บ่อย แต่พอเริ่มแบบทำงานเริ่มไม่มีตังค์ใช่มาจากคลองสานนะ
มาจากไหนมาจากคลองสาน
เมื่อก่อนขายของอยู่สยามไง โอเคทุกคนนี่ก็คือมาสรุปจบที่โอปองแปงเจอเวนิวนะจ๊ะ มาใช้ชีวิตแถวเจอเวนิวแบบช่วงบ่ายแก่ๆกับเพื่อนสนิทเพื่อนโจ้นะ ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังเราเพราะว่านางมีประชุมงานออนไลน์ ต้องรีบวิ่งเข้ามาหาคาเฟ่นั่นเองนะครับสรุปราคาวันนี้ ทั้งหมดกินไป 7,839 บาทปรบมือ ก็คือสั่งเนื้อไป 3 อย่างนะ ก็มีโทคุเซนแอตสึกิริเทนเดอร์ 2,480 บาท ไอจานสุดท้ายที่แบบเป็นชิ้นหนาๆสี่เหลี่ยม 8 ชิ้นนั่นน่ะ วันหนึ่งก็จะมี 6 จานเท่านั้นของร้าน เพราะว่าเป็นเนื้อส่วนที่หายากนะจ๊ะ ทางร้านเขาก็จะเตรียมไว้แค่ 6 จาน ถ้าใครมาก็คืออาจจะโทรมาจองก่อนก็ได้ หรือว่ามาเช้าๆก็จะได้กินแบบเรานะ แล้วก็ไออีกตัวหนึ่งราคาเท่ากันเลยก็คือ Royal Tokusen Karubi ไอตัวที่แบบเหมือนมันนะที่ละลายในปากจานแรกเลยที่เรากิน ก็คือร้านจานนั้นก็คือสุดยอดมากๆนะ เป็น A5 เหมือนกันแต่ เราว่ามันมันไปหน่อยสำหรับเรา เราจะชอบความมี texture เนื้อให้เคี้ยวด้วยนะ แล้วก็จานสุดท้ายโทคุเซนโทโมโรสุ ก็เป็นจานเนื้อช่วงซี่โครงที่จะแบบมีเนื้อติดเยอะกว่า แล้วก็มีมันแทรกนะจานนั้นนะเราว่า อุ๊ยเต่าทองเธอเต่าทองบิน เราว่าจานนั้นมีความที่แบบ เราว่าโอเคสำหรับเราสุดนะ และถูกสุดด้วยทำไมฉันชอบของถูก 1,280 บาทนะจ๊ะ ก็เอารวมๆก็คือเป็นร้านที่เราเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็เนื้อเขาดีจริง คุ้มค่ากว่าราคานะคะ ก็คือทุกคำที่กินเข้าไปก็คือ รู้เลยว่าแบบมันเป็นเนื้อที่มีคุณภาพและนำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆนะ แต่ถ้าใครที่อยากกินแบบเราวันนี้ก็ลองมากันดูที่ Sumi Tei Yakiniku ที่ทองหล่อ ตรง J Avenue นะครับ มาจอดรถได้ที่ J Avenue เลยนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cheewit he wang วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า